ในเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยของท่านนายกรัฐมนตรีที่เร่งให้ทุกคนนั้นฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ล่าสุดครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขครับก็ได้กำหนดให้ปี
ค่ะ
2566 นะครับปีนี้เลยเป็นปีแรกที่ประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นประจำทุกปีนะครับโดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยยังคงต้องมีการเฝ้าระวังผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ล่าสุดในสายพันธุ์ใหม่นะครับ XBB.1.16 ที่หลายประเทศทั่วโลกพบผู้ป่วยติดเชื้อแล้วก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าจากห่วง2สัปดาห์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะกลุ่ม 608 ตอนนี้ก็พบการเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีการกำหนดให้ปี 2566 นี้เป็นปีแรกที่ประชาชนต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นประจำนะครับเหมือนกับไข้หวัดใหญ่เลยต้องมีการฉีดวัคซีนแบบนี้ก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนนั้นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่พร้อมกับวัคซีนโควิด -19 ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ตั้งแต่1พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นต้นไปเนี่ยนะคะรัฐบาลโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.เขาก็ได้ร่วมมือกับกรมควบคุมโรคนะมีการเปิดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่3สายพันธุ์
ครับผม
นะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้จำนวน 2.9 ล้านโดสนะสำหรับประชาชน7กลุ่มเสี่ยงสิทธิ์บัตรทองนะประกอบด้วยหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปอันนี้ให้บริการตลอดทั้งปีพี่เอิ้น
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะเด็กอายุ6เดือนถึง2ปีทุกคนนะผู้มีโรคเรื้อรังดังนี้ค่ะปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวานผู้ที่อายุ65ปีขึ้นไปโรคทาลัสซีเมียผู้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมไปถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการโรคอ้วนนะคะน้ำหนักมากกว่า100กิโลกรัมหรือว่า BMI มากกว่า35กิโลกรัมต่อตารางเมตรผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะสามารถรับบริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายไปจนถึง31สิงหาคมปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเสริมด้วยนะครับว่าไข้หวัดใหญ่นั้นป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ปีละ1ครั้งนะครับฉีดได้ทุกเพศทุกวัยในเด็กสามารถฉีดได้ตั้งแต่6เดือนขึ้นไปครับสตรีมีครรภ์ควรฉีดเพื่อป้องกันลูกที่เพิ่งคลอดยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะฉีดวัคซีนด้วยนะครับประชาชนสามารถติดต่อได้ที่หน่วยบริการสถานพยาบาลหรือว่าหน่วยบริการในระบบ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะครับที่มีสิทธิ์ก็สามารถมาตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลได้นะครับที่ กระเป๋าสุขภาพนะครับอยู่ในแอปเป๋าตังนั่นเองส่วนผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ไม่ได้จองสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังก็ให้ติดต่อได้ที่หน่วยบริการในระบบสปสช.ได้ทุกแห่งครับหรือว่าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช.นะครับเบอร์1330หรือว่าแอดไลน์นะครับไลน์สปสช.นะครับพิมพ์ ID ไลน์ว่า @nhso นั่นเองนะครับ
ค่ะการดูแลสุขภาพก็ต้องมาก่อนเนาะนะคะโควิด
ครับ
-19 ก็สำคัญไข้หวัดใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะคะ